โอ้ยดูดิ เหมือนอาณาจักรของคนที่ชอบแคมปิ้งอะฮะ
ถ้าจะให้ผมแนะนำลานกางเต็นท์สักที่หนึ่งที่น่าประทับใจ ยิ่งใหญ่ เพียบพร้อมไปด้วยบริการ เหมาะสำหรับชาวแคมป์ทุกเพศทุกวัย และไม่ว่าลูกเพจจะกางเต็นท์จุดไหน ตื่นขึ้นมาตอนเช้า คุณมีโอกาสที่จะเห็นหมอกถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ที่เด็ดจริงๆ คือเชื่อไหมครับ ว่าที่นี่เสิร์ฟหมูกระทะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะตีสองตีสามนอนไม่หลับ ตื่นขึ้นมานั่งกินหมูกระทะแบบฟินๆ กินกันให้ตายไปข้างหนึ่งที่นี่คืออาณาจักรแคมปิ้ง ม่อนหมอกตะวัน อำเภอพบพระ จังหวัดตากครับ
ตอนนี้นะครับก็อยู่บนเส้นทางขึ้นเขาที่จะไต่ระดับขึ้นไปสู่ม่อนหมอกตะวัน เป็นทางปูนมีทางดินสลับเล็กน้อยนะฮะ ผมคิดว่ามาได้กับรถทุกประเภทเลย ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋ง รถกระบะ รถออฟโรดก็สบายหน่อย
สำหรับของผมเนี่ยก็ทำช่วงล่างไม่ว่าจะเป็นโช้คอัพหรือว่าจะเป็นแหนบก็ใช้ของ Aussie Suspension นะครับที่เซตมาให้ตรงกับการใช้งานโดยเฉพาะใช้ในเรื่องของการเดินทางออฟโรดแล้วก็บรรทุกด้วยก็เซต ในส่วนของแหนบก็ดีหรือว่าโช้คก็ดีให้เหมาะกับน้ำหนักที่บรรทุกจะทำให้การเดินทางของเราเนี่ยง่ายขึ้น
โอ้โห ทางก็ดีนะ ไต่สันเขาขึ้นไปเรื่อยๆ มันจะเป็นทางแบบเส้นทางเล็กๆ ที่รถสวนกันไม่ได้เลย จะต้องหลบข้างทางนะฮะ ก็มีพื้นที่ให้หลบอยู่เล็กน้อย ทางสวย นี่แค่ทางก็ว้าวแล้วอะ ถึงแล้ว โอ้ยดูดิ สวยมาก
ม่อนหมอกตะวันแห่งนี้คือหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยว ยี่สิบห้า Unseen New Series จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ ย้อนกลับไปที่นี่เป็นพื้นที่การเกษตรของชาวเขาเผ่าม้งที่ใช้ทำกินกันมาอย่างยาวนาน จนกระทั่งถูกพัฒนาเป็นวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตร ม่อนหมอกตะวัน เพื่อส่งเสริมรายได้ของคนในชุมชน ที่พบเจอกับปัญหาความผันผวนในด้านต่างๆ ของผลผลิตทางการเกษตรครับ ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือ ทะเลหมอกที่ลูกเพจมีโอกาสจะเจอหมอกได้สูงมาก ตั้งแต่ช่วงต้นฤดูฝนไปจนถึงช่วงปลายฤดูหนาว เหมาะสำหรับการไปท่องเที่ยวพักผ่อน ในบรรยากาศอ้อมกอดของขุนเขาและสายหมอกยามเช้าครับ
สวัสดีครับผู้ใหญ่ครับ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้โหผู้ใหญ่ครับ วิวดีมากผู้ใหญ่ครับ
ครับผมยินดีครับครับ
ภาพแรกที่ผมขึ้นมา ทุกคนคงจะเป็นเหมือนผม เฮ้ยอลังการมาก แล้วเราก็เลือกไม่ถูกว่าเราจะพักที่ไหน และเราควรจะต้องติดต่อใครอะไรยังไงบ้างผู้ใหญ่
โทรศัพท์ครับแต่ละเจ้าจะมีเบอร์โทร
ครับ
สามารถโทรศัพท์อ่าแต่ละเจ้าว่า
ครับ
อยู่ตรงไหนแล้วก็แต่ละเจ้าเขาจะมารับไปพักของเจ้าเจ้านั้นๆเลยครับ
อ๋อ ครับ ซึ่งเบอร์ตรงนี้หรือว่าตำแหน่งของแต่ละเจ้าเนี่ย คุณสามารถไปดูได้ในเพจส่วนกลางของม่อนหมอกตะวันถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับสามารถไปดูในเพจกลางม่อนหมอกตะวันได้เลยครับ
ถ้าเกิดมากางเต็นท์ต้องจองไหม
กันเต็นท์ไม่ต้องครับไม่ต้องครับ walk in มาได้เลยครับใครมาก่อนจะได้พื้นที่สวยๆก่อนนะครับ
อ๋อ walk in มาเลย เลือก อืมอืม
การกันเต็นท์มีสองสองระดับครับ
ครับ
คือการพื้นดินกับยกขึ้นสูงเป็นแค่ถ้าพื้นดินก็คือสองร้อยต่อหลัง
อืมอืม ครับ
ถ้ายกขึ้นสูงเป็นแค่ก็คือจะคิดสามร้อยหรือสามร้อยห้าสิบต่อหลังนะครับครับ
อ๋อครับผมแล้วถ้าเป็นบ้านพักล่ะผู้ใหญ่
บางพักต้องจองครับ
ครับ
มีหมูกระทะหนึ่งชุด
อื
ตอนเย็นหนึ่งมื้อแล้วก็อาหารเช้าหนึ่งมื้อสำหรับคนที่เข้าบ้านพักครับ
ม ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือบริหารจัดการโดยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแน่นอนว่ารายได้ทั้งหมดก็คือไปสู่พี่น้องชาวบ้าน
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ที่ม่อนหมอกตะวันแห่งนี้
ครับผม
ตอนนี้เรามาอยู่กันตรงบ้านแบบเอสกิโมนะ เป็นโดมกลมๆ โอ้โห ขอดูหน่อยโอ้โหทำดีอ่ะ
ครับผม
อันนี้นอนได้กี่คนผู้ใหญ่ฮะ
สองคนครับ
สองคน แล้วก็สามารถนอนดูวิวได้เลย
ดูเวลได้เลยครับ
นะครับ เห็นผู้ใหญ่บอกว่าตรงนี้จะเป็นวิวที่เป็นวิวพระอาทิตย์
พระอาทิตย์ขึ้นครับ
ขึ้นตรงนี้สวยงามมากเลยนะฮะ
ครับผม ครับผม
อ๋อ มีห้องน้ำส่วนตัวตรงนี้เลย
นี่ครับห้องน้ำครับ ครับผมครับ
สะอาดสะอ้านเนี่ยเปิดมาเอาเอาตรงๆนะไม่มีกลิ่นเลย
ครับผม ครับผม
นะฮะ สะอาดมาก แล้วก็ลมพัด แล้วก็ปิดมิดชิดเลยไม่ต้องห่วง
ครับมิชิดครับ
ครับคือเต็นท์เอสกิโมหนึ่งหลัง
ครับ ใช่ครับ
ห้องน้ำหนึ่งห้องแบบนี้นะฮะอืม
หนึ่งห้องถูกต้องครับ มีน้ำอุ่นด้วยครับ
น้ำอุ่นนี่ใช้อะไร ไฟฟ้าหรือแก๊สฮะ
แก๊สครับ
แล้วก็ไฟ
ไฟใช้โซลาร์เซลล์ครับครับ
แล้วถ้าเกิดคนที่มากางเต็นท์ทั่วๆไปอ่ะ
การเต็นท์ทั่วไปก็คือต้องคุณต้องเตรียมหลอดไฟ
อ๋อ เข้าใจ
มาครับ
ไม่มีไฟฟ้า
ไม่มีไฟฟ้าครับ
ต้องเตรียมมาเองนะฮะอย่างผมเนี่ย
เตรียมมาเอง
ผมมีบูเอติมาเป็นแบบที่ให้พลังงานไฟฟ้า
ครับผม
ก็คือใช้ส่วนตัวไปเลย
ครับ ครับใช้ส่วนตัวได้ครับ
นะครับ แล้วไฟทางเดินอ่ะ เออ มีไหม
ทางเดินมีครับจะมีเป็นจุดๆเงี้ยสว่างสามารถเดินได้เลยครับ
ครับ อ่ะ โอเค ผู้ใหญ่ฮะบ้านเอสกิโมดีมาก
ครับผม
ยกนิ้วให้เลย
ครับ
บ้านแบบกระท่อม อันนั้นแบบคลาสสิกตั้งแต่เริ่มต้นของที่นี่
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
โหดีอ่ะ คือมันเป็นกระท่อมสร้างธรรมชาติอะนะ ผ้าอะไรพวกนี้สะอาดมากมุ้งมึ้งทำดีมากเลยฮะ
ครับผม ครับผมครับ
มาลองนอนดูแล้วคุณจะติดใจ
ครับผม
มันเป็นอะไรที่เรียบง่ายแต่ว่ามีความสุขนะ
ครับ ครับผมครับผม
มันเป็นส่วนตัวมากเลย แล้วแบบมองไปเป็นภูเขา
ครับผม
โอ้โห
ใช่ครับ
โคตรดีอะ ต้องใช้คำนี้ ถ้าเป็นบ้านพักเนี่ย ต้องเข้ากี่โมง ออกกี่โมง
ช่วงบ่ายจากกี่โมงก็ได้ถ้าถ้าคุณจองแล้วคุณเข้ามาได้นะครับ
ครับผม อ่าแล้วตอนเช็คเอาท์อะฮะ
เช็คเอาท์ก็ไม่เกินสี่โมงเช้าหรือสิบโมงเช้านี่ครับ
อ๋อครับผม
ครับ เพราะว่าพนักงานต้องมาทำความสะอาด
ต้อง ต้องเคลียร์นะฮะต้องเข้าใจว่าที่นี่เขาทำกันแบบวิสาหกิจชุมชนนะเนาะ
ใช่ครับต้องเคลียร์ ถูกต้อง
ทำกันเองนะฮะ
ใช่ครับ
นะครับ แล้วเต็นท์เนี่ยเข้าได้กี่โมงผู้ใหญ่
ไม่เกินสี่ทุ่มนะครับ
อ๋อ โอเค
ถ้าหลังสี่ทุ่มก็คือจะไม่ให้เข้านะครับ
ครับผม เป็นเรื่องของความปลอดภัย
ครับผม ถูกต้องครับ
ทุกคนครับ ห้องพักที่เห็นเป็นห้องพักที่อยู่ในโซนของไร่ภูตะวันวิวดีอีกแล้วผู้ใหญ่
ภูตะวัน ครับครับเย็นสบายเย็นสบายครับ
ตรงนี้ก็เย็นสบาย ผู้ใหญ่คือที่ม่อนหมอกตะวันเนี่ยลมมันพัดทุกทิศทางเลยนะ
ทุกทิศทางเลยครับไม่ว่าจะนอนโซนไหนเจ้าไหน
อืม
จะเย็นสบายตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับ
ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่ถ่ายภาพตรงนี้โหสวยแน่นอนนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งกินหมูกระทะก็ได้
ได้ครับ
เออผู้ใหญ่พูดถึงหมูกระทะ
ครับผม
เดี๋ยวผู้ใหญ่พาผมไปดูร้านหมูกระทะหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
เผื่อให้ทุกคนได้ดูด้วยว่าที่เนี่ยร้านหมูกระทะเขาเซ็ตเป็นยังไงแล้วก็หมูกระทะดูดีไหม
ครับ ครับ
ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่หน้าร้านอาหารของไร่ภูตะวัน
ถูกต้อง
นี่ดูวิวเห็นไหมฮะเห็นภูเขานะฮะวิวเดียวกับห้องพักเมื่อสักครู่นี้เลยร้านนี้เขาเด็ดยังไงผู้ใหญ่
อ่ามีหมูกระทะนะครับสามารถนั่งทานได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับ
ไม่มีปิด
ไม่มีปิดครับ
แล้วก็ไม่ใช่มีแค่ร้านนี้ร้านเดียวนะถนนที่คุณเห็นอยู่เนี่ยนะฮะความยาวประมาณสักห้าร้อยเมตรสองข้างทางเนี่ยนะจะเต็มไปด้วยร้านค้าลานกลางเต็นท์เต็มไปหมดเลยคุณเลือกเอาเลยตามสะดวกสบาย
ครับผม ใช่
ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ร้านไร่ภูตะวันนะครับหมูกระทะโอ้โหเสิร์ฟมาแบบจัดเต็มมากนะฮะมีทั้งหมูมีกุ้งมีปลาหมึกแล้วก็มีพวกลูกชิ้นต่างๆมีผักน่าทานมากนะฮะน้ำจิ้มเขาก็อร่อยมากและที่สำคัญเขาเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับคุณสามารถมาทานที่ร้านนี้ได้เลยนะตลอดเวลาหรือว่าจะให้เขาไปส่งที่หน้าเต็นท์ก็ได้ผมว่านะม่อนหมอกตะวันแห่งนี้พอตกเย็นนะมันมีสีสันเลยเขาก็จะมีชาวบ้านเนี่ยเอาของมาขายกันหลายๆแคมป์ก็เริ่มที่จะเปิดเพลงนั่งคุยกันนะฮะแต่ว่ายังไงก็ตามแต่สี่ทุ่มต้องงดใช้เสียงนะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะฮะยังมีนี่นะฮะเป็นกุ้งแม่น้ำเผา สวยมากอ่ะ สวยเนอะ อยากให้ทุกคนมาเห็นแบบนี้นะครับด้วยตาตัวเองกับม่อนหมอกตะวันนะครับเป็น เมืองที่รวบรวมคนที่ชื่นชอบการใช้ชีวิตกลางแจ้งคนที่ชื่นชอบการแคมปิ้งนะครับที่นี่มีหลายๆ campsite ให้คุณได้เลือกเลยคุณขึ้นมาบนนี้นะฮะ สวยทุกมุมปังทุกมุมเช้าๆก็อาจจะมีเสียงดังยามเช้าเล็กน้อยเพราะว่าใครๆก็ตื่นขึ้นมาดูหมอกเป็นทะเลหมอกที่อยู่ท่ามกลางขุนเขานะครับเป็นหมอกเต็มพื้นที่เลยเหมือนเราลอยอยู่เทียมฟ้าเหนือเมฆอะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญนะครับมองไปเนี่ยจะเห็นขุนเขาเป็นยอดเขาเล็กๆน้อยๆมองไปไกลสุดลูกหูลูกตาสลับซับซ้อนกันอยู่สวยมากๆเหมือนภาพในฝันเลยฮะ หากลูกเพจอยากจะลองออกไปใช้ชีวิตนอกกรอบ นอนเต็นท์สัมผัสธรรมชาติ ในสถานที่ที่ตอบโจทย์สายแคมป์มือใหม่ ม่อนหมอกตะวันแห่งนี้ คืออาณาจักรแคมปิ้งที่น่าตื่นตาตื่นใจ ให้เราผ่อนคลายจากความเหนื่อยล้า ด้วยวิวทะเลหมอกสวยๆ ท่ามกลางวิถีชีวิตของชาวเขาเผ่าม้ง ที่รอต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยหัวใจบริการ และความสวยงามของทะเลหมอกสุด unseen ที่อีจันแคมป์อยากให้คุณไปสัมผัสด้วยตัวเองสักครั้งในชีวิต
ผมเอฟอีจันแคมป์ฝากเนื้อฝากตัวกับลูกเพจอีจันและฝากติดตามอีจันแคมป์ด้วยนะครับ รับรองว่ามีทริปสวยๆ มีทริปจิตอาสาดีๆ มาฝากกันอย่างแน่นอน และอนาคตผมจะชวนลูกเพจอีจันทุกคนนะครับไปท่องเที่ยวแบบคาราวานร่วมกัน ออกไปใช้ชีวิตผจญภัยหัวใจจิตอาสาด้วยกันนะครับ